โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer ที วี นะฮะ ก็วันนี้เราไปอยู่ในเกม อะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้ว Voxlblade นะฮะ ก็ซึ่งใครที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนก็เคยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ เพราะว่ามันเคยเปิดไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ปิดตัว ไม่ได้ปิดดิ ก็แค่แบบมันปล่อยร้างไปนะครับ แล้วก็เอามาเปิดใหม่นั่นเอง ซึ่งเขาปล่อยออกมาเป็นอาทิตย์นั่นแหละ พอดีผมซุ่มๆเล่นบ้างอะไรบ้าง ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำ แล้วก็มีงานเยอะนิดหน่อย เลยคลิปอาจจะลงช้าบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับน้องอีกสองคนนะครับ วันละนี้เราจะไปลงดันนะครับ แล้วก็มาตีวอยให้ดูนะครับ วอยเป็นวอยเลเวลยี่สิบห้านั่นเองนะครับ โอเค ที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ช่อง nerogamer ที วี ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรา track quest ก่อนนะ เอาไป
Let's go ไหน
ว่าตรงนี้บอกเลยว่า drop ของดีมากนะฮะ ถ้าดวงดีหน่อยก็จะ drop อะไรนะไอ้ลูกๆอ่ะใช่ปะ
ใช่
ไปเปิดแล้ว
เอ้ยเทนเทนเทนล่อมาหาพี่เจเลยแหละไม่ใช่เทน <laughs> ไม่ใช่เทนอะไรพี่อะไรพี่
เออล่อล่อล่อมาหาพี่เลยก็ได้ ไอ้กบอะกบกบกบมันให้กบมันตีพี่ก่อน
เออ
มานี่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 ฮัลโหลมานี่
เอา กิ้ว
อ่ะ
โอ้โหโอ้โห
อืม <laughs> วิธีการเคลียร์มอนได้ไวที่สุด
โอ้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 ร้อง
เดี๋ยวก่อนนะ อีกประมาณแปดวิ
เป็นของฝากตัวใหญ่ด้วย
อุ้ยตีแรงจังวะไอตัว
โอเค
โอเค มา เดี๋ยวพี่เข้าเอง ออกมา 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 ออกมาตามมาตามมา
สี่ตัวพี่สี่ตัว โอ้โหโอ้โห
<laughs>
ไม่ก็อีกสี่ตัวพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอประมาณสิบวิสิบวิ รอไปก่อน รอไปก่อน
ตันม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 ันเวลาจำกัดนะไม่ใช่
หรอ จำกัดเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยอืม
โอ้ย โอ้โอ้ชิต
ดีนะอึดอะโยเนียทูมีนี่
โอเค
อืมโยเนียทูมีไปเดี๋ยวล่อให้
โอเค
อุ้ย
เอ้ยสุดท้ายแล้วพี่โอ้โหโอ้
นี่อันนี้ล่อไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้
อะไรพี่อะไรอะไรตีตีตีหลังมันผมตีแรงมากผมตีแรงมากผมอยากจะโม้ผมอยากจะโม้มากเลยวะ
มันจะตียังอุ้ยอืม
กัน ผมตีแรงมากผมตีแรงมากผมผมผมอยากจะโม้มาก
เดี๋ยวก่อนนะ
ผมตีแรงมาก
อุ้ยอุ้ยจะตายน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ชุบ ไม่พี่ไม่เป็นไรพี่
น้องตีเลยน้องตีเลย
ถ้าเป็นบอสผมแบกได้เพราะว่า skill ผม parry ได้ passive ดาบ เนี่ยผม parry ชิวๆเลยเออ
เออ เคลียร์แล้ว level up เพิ่มเลือดมาหน่อยเดียว
จบแล้ว พี่ดูเรื่องผมด้วย
<laughs> อ้าวแล้วไม่อีนี่มันมาอยู่ตรงเนี้ยเราต้องคุยกับมันปะ
อุ้ย ใช่
ใช่ครับ
คุยคุยเลยพี่ต้องคุยต้องคุย
แทง recall อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่
ที่อ๋อนี่ไงตัวเอ็นขึ้นมาเป็นหินรูนเนี่ยนะ โอเคนะครับไหนๆก็มาตรงนี้แล้วเพื่อนๆที่คนไหนนะครับทำ อ่า quest หลักอะไรอ้าวมันหายไปไหนแล้ว quest หลักนะมาถึงตรงนี้นะครับก็จะได้หินรูนที่เอาไว้แบบ warp ไปเมืองได้นะครับอันนี้มัน recall คือรี กลับไปเมืองที่เรา save ล่าสุดใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
ไปมันจะไปตรงดาบพี่
มันจะกลับไปตรงจุดที่จุดจุดจุดปักดาบอะพี่จุดที่เราเอาไว้เปลี่ยนดาบอะ
อ๋อไปจุดปักดาบเหรอ อืม
ใช่ใช่มันจะมีตาม map มีหลายๆจุดเลย
อ๋อ
อืม
โอเคไป ตรงนี้เราต้องไป ฮิวเลือดก่อน
<laughs> เฮเซอร์
<laughs> แล้วเราก็ค่อยไปลงดันนะครับคลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะไหนๆก็มาลงทีก็เลยลงนานๆหน่อยแล้วกันนะ
ส่วนผมฮิวไม่ได้ต้องตีเอา
เรียกว่าเอาไว้หายคิดถึงกันเลยทีเดียว
ขึงทิศเลย
โอ้ย ที่นี่แพงนะ ห้าสิบ
<laughs> เออนี่นี่แพงอ่ะแต่ไม่เป็นไรเส่งเงินนะครับ
โห คนรวยสินะ
เอ่อถ้าน้องคนไหนที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็ รู้ทริคเกมนี้นะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าพี่ต้องมาทำยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะเพราะว่าพี่เป็นจะว่าเป็นผู้เล่นใหม่เลยก็ว่าได้ <laughs> นะครับเพราะว่าไม่ได้ค่อยรู้อะไรมากเท่าไหร่ก็คือเล่นตามเกมมานั่นแหละนะครับแต่เดี๋ยวนะมันต้องไปทางไหนทางนู้นปะ
เราไปเช็คอ๋ออยู่นี่ <laughs> มาเรื่องนั้น
<laughs>
ก็อยากได้มั้งเลยว่า cosmetic
มันเท่ดีนะ
อืมแต่เดี๋ยวผมว่าผมรอผมรอมรีดีกว่า
ใช่เปลี่ยนชุดกระตุยก่อน
มัน ราคาถูกด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอมันรีดีกว่า
อืม <coughs> ยี่สิบห้าโลเอง
อืม ถือว่าเป็นอะไรที่ดี skin ถูก
ใช่ แต่พี่มียี่สิบสามโล ซื้อไม่ได้ฮะ
พี่เช็คครับผมฮิว
มาเราจะลงแบบ hard เลยไหมพี่
อ่ะมันเลือกลงได้ด้วยเหรอ
ใช่พี่เลือกเลือกได้แล้วก็แบบ hard จะมี drop เอ่อ gem ด้วย gem เนี่ยเอาไว้ครับไอ้กล่องสุดท้ายอ่ะ
อ๋อจะไหวหรือเปล่าเนี่ยพี่ไม่มีขวดยานะ
ใช่ ไม่ไม่ลงพี่ hard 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 ไม่ลงอย่าอย่าหาทำ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เลยเหรออ๋อมันทำดีกว่า
ใช่จอยจอยเข้ามาเลยจอยเข้ามาเลย
ดีกว่าแต่ก่อนเลยเนาะ นี่ไง
จอยเข้ามาโหลดอ่าแล้ว
difficult หนึ่ง
โอเคไป
Let's go
ว่าจะบอกไว้ก่อนเลยนะพี่ผมมาลง สามคนอ่ะมาลงกับมาลงกับเทนอ่ะ
อืมไหวไหม
เทนเป็นฮิวใช่ปะยังไม่ไหวเลย
จริงจัง
ไปใช่พี่แต่ว่าตอนตอนตอนนู้นยังเป็นลูกกระจอกกันอยู่
อ๋อตอนนี้เป็นก็ยังเป็นแบบหัวหน้าลูกกระจอก
อืม อ่าใช่เป็นแค่หัวหน้าลูกกระจอกเท่านั้นเอง แย่เลย
แล้วมันทางไหน
อ่ะเคลียร์พี่ไม่ต้องขึ้นเราเคลียร์มันจะมีมอนมาที่นี่ใช่ใช่เป็นเวฟเวฟไป
อ๋อมันจะมีมอนออกมาเรื่อยๆเหรอ อ๋อมันเป็นเว็บเว็บ
ถ้าพี่จะดูนั่นน่ะข้างข้างบนนู้นก็จะมีเขียน
อ๋อ two enemy remain
ว่าจะมีใช่ใช่
ทั้งหมดยี่สิบเว็บพี่
ยี่สิบเวฟ
ยี่สิบเว็บ
อืมแต่คนที่จะอยู่นานที่สุดก็นั่นน่ะพี่ใหม่อ่ะ เขาฆ่าแล้วเขาฮิวได้อ่ะเขาโกงมาก
ตีแล้วดูดเลือด เอาเผลอเก็บดาบ
นี่น้ำมันเป็นเผ่าอะไรแวมไพร์
เว็บสองแล้ว
เผาแวมไพร์
เหรอ
น่าเกลียด
อ๋อว่าแล้ว เผ่าหมู่คนในหมู่บ้านรังเกียจ อยากถือโยเนียคู่อ่ะ
พี่อัพแฮนเดิลอ่ะทำได้ไหม
อ๋อต้องอัพแฮนเดิลเหรอ
ผมนั่นมันได้ใช่ไหม น่าน่าน่าจะได้ทุกอาวุธนะ
เอาเหลือหนึ่งตัว
คงจะได้มั้งขนาดดาบใหญ่ยังมีเลย
ใช่ดาบใหญ่คู่
อืม
โยนคู่จะเป็นยังไงวะอยากเห็นจังเลย เฮ้ยโอ้เกือบละเกือบละเกือบโดนโดดละ
อืม
ไอ้ skill กระโดดมาเลยที่เราเราก็โดดหลบได้นะ เพราะมันเป็นวงที่พื้นถ้าเราโดดหลบทันก็คือหลบเลย
อ๋อมันเป็นวงที่พื้นใช่ไหม อืม
นะว่าเจอเยอะวะ โอเค
มันออกมาทีละตัวเหรอ
อันนี้ถือว่า
อ๋อไม่ไม่แล้ว <laughs> โอเคเข้าใจ่ละ
ใช หลบ โอเค อันนี้ถือว่าเคลียร์ไวนะพี่
เหรอ
ปกติช้ากว่านี้เยอะเลย
four wave four
หมายถึงว่าปกติที่ผมลงอะนะ
six enemy remain
ไม่ได้อัพดาบดาบเบาเบา
เออตอนผมไม่ได้อัพแม่งอย่างเบาอะ
อุ๊ยอืมไม่ได้มอง
เด้งเลยผมเห็นจากไกลๆเมื่อกี้
<laughs>
อ่ะเขาฮิวอ่ะพี่ดูดิ
เราเราหิว
แต่ค่าอะไรฮิวบ้างจังเลย เดี๋ยวห้า รักษาเลือดไว้ให้ดีนะพี่เจคที่ต้องใช้เลือดตอนท้าย
ใช่
ๆแล้วก็มันจะมีมอนที่คล้ายๆกับพี่เลยนะมันสามารถสะท้อน damage ได้
จริงจัง
โอ้ย
มันจะเป็นมอนถือโล่ตัวใหญ่เลยพี่เจค
เฮ้ย อ๋อ มอนทูเลอร์เคยเห็นอยู่แต่ไม่เคยไปบวกกับมันนะ
ใช่ใช่ ไอไอออกแบบนี้แหละแต่ว่ามันถือโล
เออ อาวุธน้อง มันไม่กระเด็นนี่หว่าใช่ปะ
มาแล้วนะพี่มันมาละ
อ๋อ นั่นน่ะเหรอ
ใช่
มาสะท้อนกับกูนี่มา
<laughs>
บับบับบับ
นี่มันมันกันแล้วพี่มันกันแล้วเออ
นี่
ตีหลังมัน
นี
ตีห่ลังตีหลังโดนกูเอ้ยสะท้อนสะท้อน
ทุบ ทุบ นี่ทุบ
เอ้ยสะท้อนอู้
ทุบดี ทุบดี
<laughs>
คอนพี่ว่าถ้าถ้าถ้าทุบมันเจาะเกาะไง
อืม อะไรกันพี่เป็นแท้งจริงปะเนี่ย
ทุบ
แท้งปลอมจะชัด
เอ้ยทำไมเลือดพี่รีวะ
เออหรือว่าเอ้ยหรือว่าพอผ่านเวฟไปแล้วมันรี
พี่พี่มันฮิวได้ไงอะ
เดี๋ยวผมจะจ้องเลือดตัวเองไว้เออเฮ้ยเยอะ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 เกินเยอะ
แต่แต่แต่
เป็น
เกิน
แต่เลือด
พาสซีฟผมหรือเปล่า
มันไม่น่าจะเกี่ยวกับเพื่อนนะ
ไม่ใช่
มันเหี่ยวให้เพื่อนได้ด้วยเหรอ เลือดผมเหลืองแล้ววะ เชี่ย
อ๋อจบจบ wave จบ wave ฮิวจริงด้วย
อ๋อเออเออจบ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 ไปแล้วมันรีเลือดหน่อยนึง
เออนิดเดียวอ่ะ
เฮ้ย
ห้า enemy remain
แสดงว่าเผ่าแวมไพร์นี่ตึงเลยเด
เย้ยมาโดด
อุ๊ย เขาสี่ข้างเลย
อุ้ยโดด อุ้ย
อุ๊ย
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ ตีตีตี โอ้เกือบโดนสะท้อน
<laughs>
เกือบแล้ว
อ๋อ มันกิ้งไก่อยู่
ใช่ใช่
เจ็ดตัว
อุ้ย
ไหนวะ
อู้ตัวโล่
โอ้อีกแล้ว
โล่
อืมจะมีโล่มาเรื่อยเลยเดี๋ยวผมจะล่อไปสักสองตัว
อุ๊ย
โอ้ตรงนั้นตรงนั้น อุ้ยกระโดด โอ้กระโดดอีกแล้วโอ้
นี่อ่ะ
ที่ผมโดนสองตัวซ้อนเลย โอ้เจ็บเจ็บจังเลย
โอ้ ปลาปลาไหล
นี่อ่ะ เกาะแตกดิ
ปลาปลาไหล
<laughs> เกาะแตกดิ
ฮิวฮิวฮิว
ถ้าเยอะๆนี่มาให้พี่ได้ <laughs>
เวฟเก้าแล้ว
เอ้ยพี่งั้นพี่รอเลย งั้นพี่รอเลยงั้นลากเออเอองั้นงั้นลากไหมลากลากลาก อ้าวเดี๋ยวเว็บนี้มันมีแต่ตัวโล่
ตัวโล่
พี่เจค
อุ้ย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  มีแต่ตัวโล่เหรอ
นี่ตัวโล่พี่แยกกันตีอะไรก็ได้
อืม อืม อืม
โอ้ย
อืม อืม เท่าไหร่ละ เว็บสิบละ
สิบ
อีกสิบครับ อีกสิบ
น่าจะเป็นจระเข้หรือเปล่าเว็บนี้นั่นไงว่าแล้วจระเข้
โอ้ยยิง ดีมันมาแค่ตัวเดียวอ่ะ เฮ้ย ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย ให้มันตีพี่ให้มันตีพี่ ครึ่งหลอด
สิบเอ็ด เย้ยด้านหลัง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อืม อืม อืม
โอ้ยโอ้ยโดนตะลุม
<laughs> ควงค้อนทุบอย่างเดียว ควงค้อนทุบอย่างเดียวเลย
แปดตัวด้านหลัง
โอ้ยระวังระวัง เฮ้ยเยอะเยอะแบบนี้ เยอะเยอะแบบนี้ล่อมาหาพี่เลย
โอเค
โอเค
สิบสาม สามตัว
เท่าไหร่ละ สาม
ตัวโล่ เฮ้ยจระเข้จระเข้
อุ้ยอุ้ยโดนเผา
ผมรอดจระเข้อยู่
สิบสี่แล้ว
อีกไม่ไกล
ทำไมมันเหนื่อยจัง <laughs> น้องสารเลือดน่ารักจัง
จริงพี่จริง ผมแบบ ทำยังไงก็ เลือดไม่ขึ้น ขึ้นไปก็ไม่เยอะ โอ้โห เช็คมาช่วยเทนแล้วกันเช็คน่าจะชิว
เย้ย
ๆไม่ใช่เทนทำไมต้องเทนตลอดเลยวะ ไม่ใช่เขาว่าเทนมันติดปากผมไปแล้ววะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนเด้งโอ๊ยโอ๊ย ตายไม่ได้นะพี่ถ้าตายแล้ว
อืม
มันจะเรียกว่าไงอะ มันมันมันจะไม่มีแบบไม่มีฟื้นเลยอะแบบเด้งออกเลย
ออกเลย
อ๋อเด้งออกเลยเหรอ
แย่มากอะแล้วคือดูดูเรื่องผมอยู่
มาเดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวเก็บเองสามตัวเนี้ยเก็บเอง
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่
เออได้เลือดขึ้น <laughs> ยี่สิบเอ็ด
ถ้าเยอะๆถ้าเยอะๆล่อมาหาเลย เดี๋ยวเคลียร์ให้
หกตัว
ดีแล้วพี่
ไม่ตีแล้วธรรมดาควงตีเอาดีกว่าแรงกว่าเยอะเลย
ดูดเลือดหน่อยช่วงดูดเลือด
อุ้ยมีเอ็นด้วยอ่ะ
โอ้ย โอ้ยโดนทุกเม็ดเลย
อุ้ย เฮ้ยมีสองตัวเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายแล้ว อะ
อย่าบอกนะตาย
จะเหลือแล้ว เอ้ยตายแล้ว นะครับ ก็ <laughs> เฟลนะครับ ในการลงดันรอบนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลงดันกันใหม่นะครับ ให้ จนถึงเวฟยี่สิบกันให้ดูนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน <laughs> ไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้ก็คือแบบผมไม่มีฮิลด้วยแหละ
ตัดจบซะเลย
เออ แล้วคือแบบ ต้องไปเตรียมแบบ ขวดยงขวดยาเก็บไว้แล้วล่ะ มันไม่ไหวอ่ะ
อืมจริง
เพราะว่าเลือดแต่ละแต่ละเวฟมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ คือแบบมันมันเพิ่มมาน้อย นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ใครมีอะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ กล่าวสวัสดีครับ